จากเมื่อกี้บอกว่าที่จะแวะไปวัด ตอนนี้เราแวะมาที่ไหนกันคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา กิน
กิน สรุปวันเนี้ย
กินหวานต้องกินข้าว
ที่จริงมันต้องกินข้าวก่อนแล้วไปหวาน สรุปวันเนี้ยไม่ไปแล้วนะวัดอะ เช็คอินทริปกิน
ไปทริปกิน
เดี๋ยว
จะต้องแข่งของ
เออใช่ เดี๋ยวจะต้องแพนกล้องอย่าให้ดูเห็นไหม วิวฝั่งนู้นดีมากเลยทุกคน โอเค
อันนี้คือ vlog อยู่
อืม
วิดีโอ
วิดีโอ
มื้อนี้ค่ะ <laughs> กากหมู
สั่งอะไรไปบ้าง
สั่งก๋วยอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือไข่ยางมะตูม
อืม
เธอกินเส้นอะไรเธอกินเส้นบะหมี่เรากินเส้นเล็ก
เออ
แล้วก็กากหมูสองสองอัน
วิวตรงหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
สวยแต่ตอนนี้แดดแรงตาเลยหยีๆนิดนึงแต่สวยมากมีวัดด้วยเห็นวัด
อืม วัดตรงข้ามเราชื่อวัดอะไรนะ
วัดพุทธไทยสวัสดิ์
รู้ได้ยังไง
ไปนี่ เดี๋ยวเป็นโรงเรียน
ไปอยู่นี่ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนพุทธไทยสวรรค์ อันนี้คือเราก็จะกินข้าวไปด้วยแล้วก็ชมวิว
ไปไปด้วยไหว้พระนุกบอกว่าให้ไหว้พระจากมุมนี้
ใช่
จะได้ไม่ต้องไป เป็นการไหว้แบบ two in one
อืม ว่ายได้ไงมันว่ายได้ก็อันนี้ไง ใช่อยู่ที่จิตศรัทธา
มันอยู่ที่จิตใจ อยู่ที่จิตใจ
เนี่ยเราก็เหมือนมาถึงแล้ว ได้เห็นวิวนู่นนี่นั่น
เห็นเจดีย์แล้ว
ใช่ เห็นเจดีย์แล้ว เห็นไหมในกล้อง เห็นแหละ
อยู่ที่จิตอะเนาะ
เดี๋ยวเรา อยู่ที่จิตใจ
เอออยู่ที่จิตใจ เดี๋ยวรอข้าวมา
โอเค โอเค อาหารมาแล้วนะคะ อ่ะ เหมือนกันแหละ แต่ว่า
คนละเส้น
คนละเส้น เธอสั่งเส้นอะไรมา
เราสั่งเส้นเล็ก
อ๋อ เมื่อกี้เธอบอกแล้ว
ใช่เราบอก
วันนี้เธอขมวดคิ้วทั้งวันเลยอะ
คือฉันเป็นคนตาไม่สู้แสง
เออ
มันเลยเป็นแบบนี้ ฉันรู้สึกว่าประเทศอยุธยามันแดดแรงเกินไป
ประเทศอยุธยาด้วยนะ
ประเทศอยุธยา แดดมันจ้าเกินไป
คือแบบว่าทริปทริปทริปคราวที่แล้วเราไปหนาวมาก
สามารถจะลืมตา
ทริปนี้
แต่ฉันก็หมดคิวอยู่ดีฉันบอกแล้ว
เออ
แต่ว่าคราวนี้ก็
มาร้อนมากเหมือนกัน
ร้อนมากเหมือนกันไปไม่ได้อะ อยากไปอีกเหมือนกันนะแต่
คือต้องบอกก่อนว่าอังอะวางแผนไว้แล้วว่าจะไปเกาหลีอีกรอบ ช้ำใจ
ช้ำใจเราว่ามันติดโควิด
อืม
ก็เลยทริป cancel ทริป แบบจำใจ cancel ไม่กินหรอ
กินเลย
<laughs> เขารู้หมดเลยว่าฉันปรุง เป็นผู้นำทางด้านสุขภาพ ต้องกินจืดๆหรอ
ปกติเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวปรุงตลอดไหม
ไม่ แล้วแต่
แล้วแต่
ถ้าเป็นน้ำใสไม่ปรุง
อืม
อุ้ย ใช่ อืม
แลกกันไหมหยิบได้
ไม่เป็นไร มันละลาย
จากที่ตอนแรกแพลนไว้จากเก้าเหลือห้าตอนนี้คิดว่าจะเหลือกี่วัด
เก้าวัดไม่น่าทัน อันก็ทันถ้าเราไป ไปแล้วลงเลย
เออไปแล้วลงแล้วขึ้นแล้วลงแล้วขึ้น
อย่าไปเลย ใช้ชีวิตอยู่บนรถ
เป็นไง
อืม อร่อย แนะนำอยู่ข้างๆร้านโรตีอาบูดีอะไรนะอาดีบู
ไม่รู้นาอะไรนะ
อาบูดี
อาบูดี
อาบูดีน แต่มันมีสองร้านนะ
อืม
อันเนี้ยใช่ไหม มันมีร้านอันนี้กับอีกร้านหนึ่ง
เออต้องต้องเข้าที่คำว่าห้อยขาใหญ่ๆนะคะ
อันอื่นไม่ใช่
อืม
อันอื่นเป็นของโกหก
ปรากฏว่าเขาเป็นร้านเชื่อมกันนะ <laughs> ตลกเลยนะ
แต่มันมีกำแพงตรงที่จอดรถนะ
อ๋อเหรอโอเคงั้นก็คงจะร้านเดียวคนละร้าน
ไม่กินจริงๆอ๋อ
เดี๋ยว
เขินอะไรมากินไหน อร่อย
งั้นเดี๋ยวไปบอกเขาอีกรอบนึงว่าจะไปเจอกันที่วัดปรากฏว่าเช็คอินร้านขนมอีก
เราจะไปเจอกันวัดพนัญเชิง หลังจากนี้เราจะต้องได้ไปจริงๆแล้วนะไปขอกินก่อน
โอเค
บาย
โอเคตอนนี้เราวาร์ปมาที่ไหนแล้ว
วัดพนัญเชิง
วัดพนัญเชิง และที่มือถืออะไรมาบ้าง <laughs> นี่คือจะเลี้ยงปลาทั้ง แม่น้ำเลยไหม
ทางแม่น้ำ ระวัง
ก่อนไปไหว้พระนะคะเราก็นี่แหละมาให้อาหารปลากันก่อน ซึ่ง อังอังซื้อมา โหระวังกับระเบิด
ใช่ค่ะ
อังอังซื้อมาเลี้ยงปลาทั้งแม่น้ำเลยจริงๆ
มันน่ารักเออ ปลามันเยอะมากที่นี่
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปดูตอนอังอังโยน ความสีมีสีอะไรมั่ง ความสีสัน เราจะถ่าย
Colorful ปะ
เราจะถ่ายตอนนางอังโยนให้ดูนะคะ
มันต้องลงไปข้างล่างอีก
ต้องโยงไปข้างล่างเหรอ
ใช่มันมันเป็นสะพานไป
อืม เคยฟังเรื่องเล่าวัดพระนัญเชิงไหม
อะไรอีกอะ
อ้าว
นี่เรื่องราวจริงหรือว่าสายมู
เรื่องเรื่องเล่าจริงๆไม่ใช่สายมูก็คือ เดิมอ่ะมันเป็นฉันว่าเคยแกต้องเคยเรียนดิฉันเรียนมาจากช่วงมมหกหรือมห้านั่นแหละฉันว่าทุกโรงเรียนก็เคยเรียนที่บอกว่า วัดพระนัญเชิงเกิดขึ้นมาเพราะว่า
ว่า
เจ้าเมืองเจ้าเมืองสมัยนั้นอะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าใครแต่ว่าเขาอะได้ประทาน พระธิดามาจาก เชียงใหม่มั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นพระธิดาเชียงใหม่ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งข้อมูลแล้วก็
อืม
เหมือนว่า พระธิดาองค์นั้นอะนั่งเรือมาที่นี่ แล้วแต่ว่า เขาเรียกอะไรอะกษัตริย์อะไม่ได้ลงไปรับ แล้วพอกษัตริย์ไม่ลงไปรับอะพระนางบอกว่าพระนางอะ
จะ
จะไม่ขึ้น
อืม
อืม เพราะว่าไม่ยอมไปรับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดนี้ว่าวัดพระนางดูเชิง
แล้วไง อ๋อ
และก็เพี้ยนมาเรื่อยๆเป็นพระนัญเชิง เดี๋ยวว่า เดี๋ยวไปดูข้อมูลอีกทีนึง แต่ว่ามันเก่าแล้วมันเป็นเรื่องเล่า เดี๋ยวจะหันไปให้ดูปลาปลาที่นี่เยอะมาก ตัวใหญ่มาก ตัวเท่าแขนเลยอะตกลงไปคือไม่เหลืออะอัง
เออถึงบอกไงต้องซื้อมาเยอะ
อืม ดูความอ้วนของน้อง
ๆอันนี้ไม่รู้ค่ะ
ใช่เลย คือถ้าโทรศัพท์ฉันร่วงลงไปนี่คือน้องฮุบเลยใช่ไหม
ใช่
ดูการเท
สีมันสวยนะเว้ย
อ่าอาเทลงไป น้องแบบงุบงับงุบงับกันมากอะ ดูความสนุกของเขานะคะ
วิกวิกวิก
มิกมิกก่อน โอ้โหเต็มหน้าเลยน้องเอ้ย
เหนื่อยปะ
สวยสวย
บอ
คือน้องไม่อิ่มกันบ้างเหรอ
ไม่น่า
โยนให้นกบ้างได้ไหมอ่ะ
ไม่ถึงอ่ะน้องไม่เห็นอ่ะ
ก็จะมีน้องนกนกนะคะ ยืนอยู่ น้องดูงงมาก น้องไม่กินด้วยที่โยนให้
กินกินน้อง
กิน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 นั่นไงน้องกิน โยนให้ถึงน้องเร็ว
ขนมปังไหม
อ่าขนมปัง
แต่น้องจิกได้ทีละหน่อยนะแบบน้องจิกได้ทีละนิด
อืม ต้องต้องโยนไปให้น้องแบบบนบกไงอาเทให้น้องปลาก่อน เรารอดูการระเบิดนะคะ คิดว่าอย่าน้องต้องตีน้ำอ่ะ ต้องเอาดึงกล้องหลบหน่อย
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
อืม เธอตกลงไปเธอจมหายไปเลยบอกจริง
ฉันโดนปลากิน
<laughs> โดนน้องแทะ
ขึ้นมาเหลือแต่ลูกตา
โอ๊ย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 ตีแรงอ่ะ ตีกันแรงมากเลยลูก
โบ๊ะเลยนะ
อ่ะโบ๊ทเลย ฉันรอดูอยู่
หนึ่ง
โอ้โห ตีกันหนุบหนับหนุบหนับ
เสือกัน อุ้ย
ตำนานรักอันน่าเศร้านี้เป็นเรื่องราวของกษัตริย์ไทย มีพระนามว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งและพระราชธิดาจากประเทศจีนที่คนไทยเรียกว่าพระนางสร้อยดอกหมาก กษัตริย์จีนประทานพระธิดาให้แก่พระเจ้าสายน้ำผึ้ง เมื่อพระนางเดินทางมาถึงประเทศไทยนั้น พระเจ้าสายน้ำผึ้งก็ได้ส่งเกี้ยวไปรับ แต่ว่าไม่ได้ไปรับด้วยพระองค์เอง พระนางมีความน้อยพระทัยจึงได้บอกว่าถ้าพระเจ้าสายน้ำผึ้งไม่มารับด้วยตัวเองก็จะไม่ไป พระเจ้าสายน้ำผึ้งได้ยินดังนั้นจึงบอกว่าท่านนางจะไม่มาก็ให้อยู่ที่นั่นเถิด วันต่อมาพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จไปรับ พระนางจึงได้ตัดพ้อต่อว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้ง พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงตัดหยอกเล่นว่าอ่ะถ้าจะไม่ไปก็ให้อยู่ที่นี่เถิด พระนางได้ยินดังนั้นจึงกลั้นใจตาย พระเจ้าสายน้ำผึ้งมีความโศกเศร้าเป็นอย่างมาก จึงสร้างวัดให้ชื่อว่าวัดพระนางเชิญ หรือที่เพี้ยนจนมาไปปัจจุบันว่าวัดพนัญเชิงนั่นเอง
ก็ สรุปจากที่ถามคนแถวนี้ ก็ไม่มีใครรู้จักร่างทรง <laughs> บอกเลย ไม่แน่เราอาจจะเรียกไม่ถูกก็ได้เนาะ
จริง
แล้วก็
Mission fail
mission fail ใช่แต่ว่าก็ก็ดีได้มาเที่ยว ดูสงบดีคราวที่แล้วอ่ะที่นุกมาเขาจะมีแบบว่า เห็นไหมว่ามันจะมีบทสวดสำหรับถวายผ้าคราวที่แล้วอ่ะมามาได้ถวายมาทันถวายผ้าด้วยแล้วก็ต้องแบบ
อืม
เอาผ้าเขาจะเอาผ้าขึ้นตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็มีบันไดไม่รู้เห็นบันไดไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราปีนขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวติดกล้องบริเวณตรงข้างหลังเนี่ยจะมีบันได นะคะ เหมือนเป็นทางปีนขึ้นไปเนาะแล้วเขาก็จะมีคนคอยรับผ้าเรา กองไว้ แล้วก็มีการห่มผ้า พัน นี่
แล้วเราทำไงวะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูตอนเขาห่มแต่แบบเหมือนว่าตอนมาไหว้อะกำลังจะจัดแต่งใช่เราไม่ได้ขึ้นเราส่งให้เขาทุกมาช่วงที่เขาเปลี่ยนผ้าอาบน้ำฝนพอดีเขาก็จะมีแบบให้สวดแล้วคนก็จะเต็มบริเวณนี้เลยอะเดินยากมาก
อ๋อเราไม่ได้ขึ้นไปเดี๋ยวเราส่งให้เขา คือเพราะเรา มาช่วงโควิด เดินโควิดแล้วอะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมอีก
เออโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
ไม่รู้เราจะไปไหนวันไหนเธอบอกว่าเธอจะไปวัด
มีวัดพระอ่ะวัดมหาธาตุวัดมหาธาตุเนี่ยจะมีเศียรพระที่โดนต้นไม้ห้อมล้อมอยู่เป็น ยูเนสโกบันทึก
อ๋อ
ใช่แล้วก็พระศรีสันเพชรพระศรีสันเพชรจะเป็นพระปรางสามยอด
อืมอืม
จำไม่ได้แล้วว่าของใคร อะไรบ้างอู่ทองหรือว่าของใครอ่ะ สักสามพระองค์เนี่ยแหละ จำไม่ได้ แล้วก็จะมี วัด มหาบพิตรแต่ระหว่างทางอ่ะก็จะมีแบบว่า ผ่านพวกวัดย่อยๆที่เธอบอกว่ามันเป็นวัดที่
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนั่นแหละแต่แบบลงไปถ่ายรูปสวย
มันล้าง
ไปต่อ ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้ว
แต่ลืมอ่ะเอาจริงปะวัดมหาธาตุ
ใช่วัดมหาธาตุ สรุปวันนี้เราได้ประมาณได้อีกกี่วัด
สักสี่ห้าถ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 ่ายรูปจากที่นี่เลย
อืม
ถ้าไม่ก็ สี่ปะ
อืม อังบอกว่าวัดคู่ไม่ได้
จริง วัดคู่ไม่ได้ต้องเป็นวัดเลขที่ เอ้ยจริงๆเขาก็ไม่ได้มีใครเขาถือป่าวะ
อืม
ถืออะไรนักหนาหนักวางบ้างก็ได้
โอเค นั่นแหละ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูป มุมต่างๆ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดมหาธาตุแล้วเนาะ ก็วัดนี้เคยเป็นพระอารามหลวงนะคะ สมัยอยุธยาตอนต้นรู้ได้ยังไงก็คือเขามีข้อมูลแปะไว้อยู่ข้างหน้า
เพิ่งอ่านจบเมื่อตะกี้นี้เลย
เพิ่งอ่านจบเมื่อตะกี้ใช่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าก็คือเหมือน ก็เหมือนตอนสงเสียสงครามนะเข้าเข้าสู่บทเรียนที่เรารู้กันก็คือเสีย อ่าอยุธยาเสียครั้งที่สอง
ระวังตก อืม
ก็ได้ เสียหายอ่ะ เขาเรียกอะไรโบราณสถานแห่งนี้ก็ได้เสียหาย แล้วก็พังทลายลง แล้วก็ถูกปล่อยร้างไว้
อืม
จนกระทั่ง รัชกาลที่หก มาก็คือมีการบูรณะ
อืม
ที่แม่นขนาดนี้เพราะว่าเพิ่งอ่านเมื่อกี้
อ่านมาเมื่อกี้
<laughs> ได้มีการบูรณะเพิ่มแต่ว่าสุดท้ายก็คือพังทลายลงอีกครั้งจนเหลือแต่ฐานอย่างที่เราเห็น โอเคแต่ว่าวันนี้เราก็คือเราจะมาดู อ่าเขาเรียกอะไรเศียรพระที่ถูกต้นไม้พัน
อ๋อใช่ ขึ้นไป
ใช่
อันนี้คือแบบโดนตัดไปหมดเลย
ใช่ โดนตัดไปหมดเลย นี่ไง
ใช่อันตรงนี้
ความมหัศจรรย์ของที่นี่ก็คือเศียรพระที่ ถูกต้นไม้พันเป็นเวลาหลายร้อยปี เดี๋ยวจะ
ถ้าจะถ่ายต้องแบบต้องนั่ง
หมุนให้ดู ใช่ ถ้าจะถ่ายต้องนั่งด้วยความเคารพ